ครับ
อ่ะต้องกวนต่ออีกนิดนึงจนกระทั่งเขาไม่ติดนิ้วเลย
อ๋อ จิ้มได้ไหมครับ
ได้ค่ะเข้าไปแล้วอะเนาะ
เข้าปากไปแล้ว
<laughs> ไม่ทันแล้ว
<laughs> เข้าไปแล้วอะเนาะอันนี้คือวิชาศิลปะนะคะ
ศิลปะครับไม่มีคำว่าผิด
อาจจะมีเส้นบางๆกับศิลปะนิดนึง
ออกมา <laughs> แล้วมาฝึกให้เราใจเย็นนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่อีกนิดเดียวใกล้แล้วครับ
ได้ละ
ใกล้จะใจร้อนแล้วครับ มาครับทุกคนเดี๋ยวมาทำอาลัวกันดีกว่า
ค่ะ
วัตถุดิบมีแค่นี้
แค่นี้เลยค่ะ
แค่นี้เลยครับ
ง่ายแน่ๆง่ายไหมครับพี่จ๊ะ
ค่ะ ง่ายง่ายค่ะไม่ยากเลยค่ะ
ง่ายมันดูมีแบบไม่เยอะเลยอ่ะ
ใช่
อันนี้อะไรครับ
ค่ะ จะเป็นแป้งสาลีค่ะ
แป้งสาลีครับ
ค่ะน้ำตาลทรายค่ะ
น้ำตาลทราย
ค่ะกะทิค่ะแล้วก็กลิ่นมะลิ
กะทิแล้วก็กลิ่นมะลิ
ค่ะมีแค่นี้เลย
มีแค่ 4อย่างเองครับ
ใช่ค่ะ
แป้งสาลีน้ำตาลทรายกะทิแล้วก็กลิ่นมะลิน้ำตาลเราต้องใช้น้ำตาลทรายขาวอย่างเดียวครับใช้แดงได้ไหมอ่ะพี่จ๊ะ
จ้ะ ใช่ ถ้าใช้น้ำตาลทรายแดงเนี่ยสีของขนมอะค่ะเขาจะไม่ขาวเวลาที่เราไปผสมสีอื่นอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่สวยอืม
อันที่เราเห็นข้างหน้านี้คือแป้งอาลัวที่เสร็จแล้ว
ค่ะ
ที่สำเร็จแล้วที่กวนสำเร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ยังไม่ได้มาเป็นรูปแบบนี้เพราะอันนี้คือยังไม่ได้อบ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะใช
ใช่ครับ
อ๋อ่โอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มลงมือทำเลย
เริ่มแรกนะครับเราก็นะครับนำส่วนผสมที่เราเตรียมเอาไว้
อืม
ลงไป
อ่างผสมชาม
ใน
แป้ง
ผสม
กะละมัง
น้ำตาล
โอเคเริ่ม
ใส่เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะใส่ได้เลยค่ะ
แรกเราต้องใส่
อันนี้ใส่ลงไปเลย
จากแป้งสาลีก่อนครับ
ใส่ลงไปทั้งหมดเลยใช่ค่ะ
นี่ครับแป้งสาลีครับผมใส่เลยนะครับ
ใส่ได้เลยครับ
ค่ะ หมดไหม
ส่วนที่สองครับจะต้องเป็นน้ำตาลครับ
อ่า น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลใส่ไปเลย
ทั้งหมดเลย
นี่ครับน้ำตาลทรายถ้าสังเกตก็คือเขาจะเป็นเล็ก
ใช่ค่ะ
ครับ
แบบละเอียดหน่อย
น้ำตาลทรายขาวใช่ค่ะ
ละเอียดมาก
อืมแล้วเราก็จะใช้ไม้พายคนนิดนึง
แล้วก็ จากนั้นนะครับ
คนแป้งน้ำตาลให้เข้ากันใช่ค่ะ
คนให้เข้ากัน
แล้วก็ในส่วนที่สามนะครับจะเป็นกะทิครับ
กะทิค่ะกะทินะคะเราจะแบ่งใส่ทีละครึ่งก่อน ใส่สักประมาณครึ่งหนึ่งก่อนค่ะแล้วคนทุกอย่างให้เข้ากัน
คนเลย
ถ้าเราใส่กะทิลงไปทีเดียวค่ะจะทำให้ตัวแป้งเนี่ยละลายยากแล้วเขาจะเป็นก้อน
อันนี้ที่ผมได้กลิ่นนี่คือ
ค่ะ
กะทิเหรอครับ
กะทิอบควันเทียนค่ะอื
อ๋อใช้กะทิอบควันเทียน
ม ใช่ค่ะ
ขนมไทยนี่คือต้องใช้อบควันเทียนแน่นอน่
ใช จะได้มีความหอม
อันนี้เราก็คือจะคนอย่างเงี้ยครับ
เสน่ห์ของอาลัวใช่ค่ะพอไม่มีแป้งเป็นเม็ดขาวๆค่ะเราก็จะใส่กะทิที่เหลือทั้งหมดลงไปค่ะ
มันไม่มีเป็นเม็ดแล้วนะครับ
แค่นี้เองอ่ะทำไมแบบส่วนผสมมันน้อยจังเลยครับครู
ใช่ น้อยค่ะ
วันนี้เป็นนักเรียน
ทีนี้เราก็จะใส่กลิ่นมะลิค่ะสักประมาณครึ่งฝาค่ะ
กลิ่นมะลิครึ่งฝา
ใช่ค่ะโอเค
หนึ่งฝานี่คือแบบหนึ่งช้อนชาไหมครับเท่ากันไหมครับครูอ๋อเท่ากันถ้าในกรณีที่แบบว่าใครไม่มีช้อนตวงก็ใช้ฝาได้เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช้ฝาได้เลยค่ะ
อันนี้เราก็ได้ที่
ได้ที่แล้ว
ค่ะสามารถเทกรองได้เลย
จากนั้นเราก็เทกรองนะครับโดยใช้กระชอนตาถี่นะครับ
ครับ
ค่ะ
คุณต้นสามารถใส่ ลงไปในนี้
เทได้
แล้วก็
ได้เลย
เลย
เราก็ต้องกวนใส่กระทะเทฟลอน
ใช่ ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
ลงไปในกระชอนนะครับ
เทหมดได้เลยครับ
ก็จะปาดอ่างนิดนึง
จากนั้นก็ปาดในกระมังให้หมดครับ
แล้วทำไมเราต้องใส่กระชอนก่อนนะครับ
เหตุผลที่ต้องกรองนะคะคุณต้นเห็นไหมคะเพราะว่าบางทีแป้งมันละลายไม่หมดมันจะเป็นเม็ดๆถ้าเรากรองเนี่ยจะทำให้เนื้อขนมละเอียดขึ้นค่ะ
อ๋อ แล้วระยะเวลาในการกวนนะครับครูจะต้องใช้แบบ
สำหรับระยะเวลาในการกวนนะครับ
นานไหม
ใช่ถ้าเกิดขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราทำนะครับอย่างถ้าสมมติว่าเป็น1สูตรที่คุณต้นทำอยู่นี้
ครับ
อืม
ก็ใช้เวลาประมาณ 15-20 นาที
โอ้ก็นานใช้เวลาอยู่นะ
อืมเพราะเราจะใช้ไฟอ่อน
นิดนึง ใช่
มากๆเลย
อ๋อต้องใช้ไฟอ่อนมาก
ใช่ค่ะ
ไม่ได้อ่อนธรรมดานะครับทุกคนต้องใช้ไฟอ่อนมาก
อ่อนมาก ใช่
แล้วเวลากวนคือต้องคนไปเรื่อยๆไหมฮะ
อ่ะไม่จำเป็นต้องคนตลอดเวลาค่ะ
กวนแล้ว
อ๋อ
ขอโทษนะคะแป้งอาลัวเนี่ยค่ะถ้าเรากวนตลอดเวลาเนื้อมันจะเหลวเกินไป
อ๋อ
เราแค่ใช้วิธีขูด ให้ไม่ติดก้นกระทะ
แค่นั้นเลย
ขูดแค่นั้นใช่แล้วก็มีพักไม้พายบ้างแล้วค่อยขูดใหม่สักประมาณครึ่งนาทีขูดทีก็ได้ค่ะ
ไม่เหมาะกับคนใจร้อนอย่างเราเลยอ่ะ
ค่ะ
<laughs> เนี่ยครับคือความยากของขนมไทย
ค่ะ
ตอนนี้กลิ่นเริ่มออกแล้วนะครับ
ด้านบนด้วยค่ะเดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวไม่
อ่าใช่
เดี๋ยวจะเพิ่มเดี๋ยวจะมีความหอม
<laughs> เพิ่มกลิ่นครับ
เดี๋ยวจะมีมากกว่ากลิ่นอะไรนะมากกว่ากลิ่นมะลิกับกลิ่น
กลิ่นมะลิ อบควันเทียน
อบควัน
อบควัน
ค่ะ
เทียนอุ้ยอันนี้ก็เริ่มแบบเหมือนเขา
เทียน
เริ่มสุก
จะสุกตัวเขาสุก
ใช
ครับ
ไวมากเลยนะครับ
่ อันนี้น่าจะไฟแรงแรงไปอ่ะยกขึ้น
อันนี้เป็น
นี่ฮะ
นิดนึง
เราต้องยกขึ้นนิดนึง
ใช่ใช่
ครูครับอันนี้คือสี
ค่ะ ค่ะ
เดิม
สีของแป้ง
อันนี้คือสีตั้งต้น
ใช่ค่ะ
ครับ
สีตั้งต้นของแป้งกว่าแล้วที่จะมาเป็นสีแบบอย่างเงี้ย
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วเราจะต้องใส่สีตอนไหนครับ
ถ้าสมมุติว่าคุณต้นจะแบบกวนแบบสีเดียวเลยก็สามารถผสมไปตอนนี้ได้เลยค่ะหรือว่าถ้าบางคนนะคะอยากจะแบบกวนทีเดียวแล้วแบ่งผสมหลายๆสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กวนให้แห้งก่อนแล้วมาใช้วิธีการขยำก็ได้
อ๋อ จริงๆมันก็สนุกนะทุกคนแต่ว่า
ค่ะ
เรารู้สึกว่ามันต้องอ่ะถ้ามองอีกมุมนึงได้ฝึกความอดทน
ใช่ค่ะ
ได้ฝึกสมาธิ
ใช่
เป็นขนมที่แบบมันน่าเล่นมากเลยครับทุกคน
งั้นเด็กๆจะชอบ
เห็นไหมครับทุกคนก็ ทำได้
<laughs>
เหมือนมันเหมือนแป้งโด
มันเหมือนแป้งโดอ่ะ
อ่าใช่ใช่ปั้นมาปั้นปั้นทีเนี้ยตอนเนี้ยหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าแป้งเขาไม่ติดแล้ววิธี test ค่ะเราแค่ดูอย่างเงี้ยไม่ได้ค่ะวิธี test ก็คือเราจะตักแป้งออกมานิดนึงแล้วใช้นิ้วบี้ดูค่ะ
อ๋อตักขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
อย่างนี้เลยครับ
นี่ตักขึ้นมาอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
แล้วบี้
ใช่ค่ะ
ระวังร้อนนิดนึง
จับบี้ ถ้าเขาเนี่ยอย่างเงี้ยคือติด
บี้
อ่า
นิ้วถ้าติดนิ้วแสดงว่าเขาก็จะติดพิมพ์ค่ะ
ครับ
อะต้องกวนต่ออีกนิดนึงจนกระทั่งเขาไม่ติดนิ้วเลย
อ๋อ ชิมได้ไหมครับ
ได้ค่ะเข้าไปแล้วอะเนาะ
เข้าปากไปแล้ว
<laughs> ไม่ทันแล้ว
<laughs> เข้าไปแล้วอะเนาะ
<laughs> อืมหอมอ่ะ
ค่ะ ค่ะกวนอีกนิดนึงก็จะใช้ได้แล้ว
เมื่อกี้เรากวนแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปเราก็ผสมสีเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาขั้นตอนสำคัญ ของคุณต้นจะได้พิสูจน์ฝีมือนะครับนักเรียนของเรา
สำคัญ
ทีนี้ คุณต้นอยากถ้าพิมพ์ลายไทยเนี่ยค่ะจะเล่นไม่ยากถ้าเราอยากได้แบบว่าหลายๆสีก็ได้นะคะ
เล่นสีได้
ต้น เลือกสีไปเลย
อย่างอันนี้สีอะไรครับ
อันนี้คือสีส้มค่ะ
สีส้มเรา
ใช
ก็ใช้สีแบบฟุตเกต
่ ใช่ค่ะ
นี่ชมพูก็แบบคนละเฉดด้วยนะครับ
ใช่ค่ะมีชมพูอ่อนชมพูเข้มใช
เนี่ยครับคือมัน่ก็จะมีเกสร
ใช
แล้วก็อยู่ที่เราแบบ
่ อยู่ที่เราลงไอเดีย
ลงเลย
ออกแบบได้เลย
เลยใช่ค่ะ
วางเราต้องกดเลยไหมครับ
ใช่ค่ะตอนแรกค่ะเวลาเราใส่แป้งลงไปอ่ะเราควรจะใส่บางๆก่อนและใช้นิ้วกดแป้งอะค่ะให้ลงไปถึงซอกกีบ
เพราะว่ากีบคือตัวพิมพ์มีรายละเอียดเยอะมากเลยครับ
รายละเอียดมันค่อนข้างเยอะใช่ค่ะอันนี้คือวิชาศิลปะนะคะ
ศิลปะครับไม่มีคำว่าผิด
อาจจะมีเส้นบางๆกับศิลปะนิดนึง
ออกมา <laughs> อันนี้เริ่มแบบว่าเริ่มรวมแล้ว
เริ่มรวมทีนี้เราก็ใส่แป้งลงไปให้เต็มพิมพ์เลยค่ะเติมให้เต็มเลย
อืมนี่
แล้วจุดที่สำคัญอีกอย่างค่ะเราจะเก็บงานด้านข้างอย่างเงี้ยเห็นไหมคะมีแป้งเกินขึ้นมาขอบพิมพ์ใช่เราก็เก็บเข้ามาเก็บ
ปิ้นขึ้นมา เก็บข้าว
เกลี่ยเก็บข้าว
เข้าใช่
ครับ
เวลาแกะนะคะเราก็จะแซะตัวพิมพ์ก่อน
ครับ
การแซะพิมพ์
เดี๋ยวครูบี
จับแคบๆแล้วแซะนะคะแซะเพื่อที่ให้ตัวแป้งค่ะเขาล่อนออกจากพิมพ์ง่าย
และขอบข้าง
แซะนะคะแล้วก็ใช้นิ้วจับแบบนี้
อืม ครับ
นิ้วชี้นิ้วกลางอ้าออกคว่ำแล้ว
กดตรงกลาง
ๆกดตรงกลาง
ค่อยอ้านะคะคว่ำแล้วอ้าเขาก็จะออกมาง่าย แบบนี้
วิ
ค่ะ
วิธีการเอาออกจากพิมพ์ก็คือให้แซะด้านข้างอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ซ้ายขวาซ้ายข่วาไปเรื่อยๆ
ใช
ได้เลยสวย
ถ้าพอแบบว่ารู้สึกว่าเอ๊ะมันครบ
รอบ
พอที่ร่อง
รอบแล้ว
แล้วใช่
เราก็นี่คว่ำ
เข้าร่องขอบ
ความ
ลงเราก็ใช้นิ้วกดตรงนี้
เออ
ใช่
เป็นไง
เ
ง่ายจะ
เป๊ะเป๊ะ
ป๊ะทฤษฎีเป๊ะ
ตาย
เรามาดูฮะผลงานออกมา
ค่ะ
แล้วกดเลย
ครับ
หนึ่งสองสาม
ความแกะปึ๊บ ออกไหมออกแล้
เฮ้ยออกแล้วอุ้ยสวยด้วยนี่
วค่ะอันนี้ลายสวยลายไทยสวย
สีสวยด้วยอ่ะ
มีการเล่นเล่นสีด้วยนะครับ
ใช่ เล่นสี
นี่
สวย
ครับทุกคนสวยมาก
<laughs>
โอ้เป็นไง ง่ายมากอันนี้คือจริงๆแล้วถ้าเราจะกินเป็นอาลัวสดก็สามารถกิน่ได้
ง่ายค่ะ ใช เป็นอาลัวสดใช่ค่ะ
อันนี้ที่เสร็จไปก็คือเป็นแบบพิมพ์แบบง่ายครูแต่แบบง่ายเมื่อกี้เราทำไปประมาณ3นาทีอ่ะ
ใช่ค่ะง่ายๆค่ะ
3 นาทีต่อ1อันเพราะฉะนั้นถ้ามีออเดอร์สักแบบ100 อันโอ้โหไม่อยากจะ
ค่ะ อืม
คูณเข้าไป
คิดเลยจะปวดหลังแค่ไหนครับ
คูณเข้าไป
<laughs> โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาลองพิมพ์ยากบ้าง
อืมได้เลยค่ะ
อันนี้พิมพ์ยากของตัวเลือกเป็นดอกกุหลาบครับ
กุหลาบ ค่ะ
เนี่ยที่บอกว่ายากคืออะไรดูความต่างอันนี้คือแบบ
อืมเป็นพิมพ์ตื้นๆ
แค่ตรงๆแล้วก็ตื้นๆแต่อันนี้มันจะมี
อืม ค่ะ
layer มากกว่า
ใช่เป็นกลีบกุหลาบ
มันจะมีความแบบพลิ้วของกลีบมากขึ้นเนี่ยดู
ใช่
อ่ะเดี๋ยวได้ลองกันมา
ได้เลยค่ะลุยค่ะ
ลุยเลยครับ มา
เราก็จะต้องลงกลีบก่อนค่ะคุณต้นอยากทำสีอะไรคะหยิบมาเลย
จะทำสีอะไรเลือกได้เลย
เลือกได้เลย
เลย
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่
กุหลาบอยากจะเป็นสี
งั้นต้นเอาแบบว่าลองปลายกลีบก่อนได้ไหมครับ
อ่าได้ค่ะลงกลีบปลาย
ได้ อ้อเล่น
ทำเป็น
กลีบ
layer
แบบว่าเล่น layer
บางๆ ใช่
อยากแบบว่าทำเป็น professional
ค่ะ โปรมา ก
เห็นไหม
อืม
ตากล้องแซว
นะคะเราต้องให้เขาบางๆไม่หนามากสีขาว
ครับ
เวลาลงสีต่อไปเขาจะได้เห็นแบบสีอื่นด้วยประมาณนี้นะคะแล้วก็
ครับ
เลือกสีที่ชอบได้เลยค่ะ
สีที่ต้องการใช่จะเป็นชมพูเฉดไหนได้เลย
เหมือนแบบเอาจริงๆมันคืองานศิลปะ
ใช่ค่ะใช่
ที่ทำแล้วมันเพลินมากอ่ะ
มันเพลิน
แล้วมาฝึกให้เราใจเย็นนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่อีกนิดเดียวใกล้แล้วครับ
ได้ละ
ใกล้จะใจร้อนแล้วครับ
ทำเป็นเล่นเหรอเธอทำเป็นธุรกิจนี่ก็เหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยอยู่ค่ะ
อ๋อนี่มันต้องมีกลีบดอกด้วยนะเนี่ยเอ้ยมันต้องมีกลีบใบอีกอ่ะทุกคน
ใช่ค่ะใช่ ใช่ต้องใส่ใบด้วย
เดี๋ยวเราก็แบบว่าเล่นเล่นไล่สีแบบสีกลีบใบให้มีความแบบเป็นใบแตกใบอ่อนด้วย
อืม จินตนาการนะ
<laughs>
ล้ำเลิศมาก
สำหรับอีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับผมก็คือการเก็บรายละเอียดนะครับผมของตัวเนื้อถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้เนื้อทั้งสองสีที่คุณต้นทำเนี่ยเข้ากันเราก็สามารถเกลี่ยให้เขาเป็นเนื้อเดียวกัน
อ่ะ อืม กดให้เป็นเนื้อเดียวกัน
กดให้เป็นเนื้อเดียวกัน
อ๋อให้เขาผสานกัน
ใช
ประสาน่กันครับ
ถูกต้องค่ะ
ทำไมอะครับครู
เพราะไม่อย่างนั้น
ไม่อย่างนั้นเวลาที่เราอบแล้วอะค่ะตัวใบตัวสีเขียวที่เป็นใบอะค่ะเขาจะหลุดออกจากตัวดอก
จะ
อ๋อ
อืม
แยกกัน
มัน
แยกกัน
เลย
เหมือนจะแยก
ใช
คนละชิ้น
ใช่ ถูกต้อง
่ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องกดให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันแบบ
นะแล้วออก
อืม
นี้
ผลงานจะออกมาสวยงามมากครับ
ค่ะ
โปครับ
เราก็แกะได้แล้ว
ต่อไปนะ
แกะอีกแล้วฮะ
มาลุ้นกันอีกแล้วครับ
โอ้
โอ
เฮ้ย
สว
้ไม่
สวย
ย
ธรรมดา
แต่ว่ามันก็ยังแบบ
มีกลีบแหว่งนิดนึงใช่คือกดไม่ถึงใช่ใช่ค่ะ
มีนิดนึง นี่คือการกดไม่ถึงอ๋อ
มันจะมีเหมือนแบบกลีบมันติดกับตัวดอกเนี้ยค่ะ
ที่มันจะอยู่แบบข้างในเลยอ่ะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
ครับ
เสร็จแล้วแต่ไม่ใช่100%อันนี้คืออาลัวสด
ค่ะ ค่ะใช่แล้ว ใช่ค่ะ
แต่วิธีของงามศิลป์ขนมไทยจะต้องเป็นอาลัวอบ
อืม
อบ
ใช่ค่ะ
อันนี้เราจะต้องไปเข้าตู้อบอีก
ใช่ค่ะเราใช้เครื่องอบผลไม้แห้งค่ะอบครั้งละ4 ชั่วโมง
ครั้งละ4 ชั่วโมง
ใช่ค่ะแล้วพักให้เย็น
ครับ
ประมาณ4 ชั่วโมงแล้วค่อยอบใหม่ใช่
พักอีก 4 ชั่วโมงคำว่าพักให้เย็นเนี่ยต้องเอาออกมาจากตู้ไหมครู
เออแค่เปิดฝาตู้ก็ได้
อ๋อก็คือดับตู้แล้วก็เปิดฝาไว้
อ่า ใช่ถูกต้องใช่ค่ะอย่างน้อย4
อ่า
ชั่วโมงแล้วค่อยอบใหม่
อบใหม่ทำ
ให้มีการ
อืม
แบบนี้กี่รอบครับ
ระบาย
ก็ถ้าสมมติว่าเป็นไซส์เล็กอะค่ะไซส์เล็กๆอย่างเงี้ยสองรอบได้แต่ถ้าเป็นใหญ่แบบดอกบัวอาจจะสามรอบ
สองรอบ อ๋อเพราะว่าเขามีแบบชั้นข้างในหนาอ๋อ
ความชื้นเยอะกว่าใช่เขาหนากว่า
คือการอบมันเป็นการอบไล่ความชื้นออกไป
ถูกต้องค่ะ
อ่าก็คือเข้าอบ4 ชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ ค่ะพัก
พัก
พัก 4 ชั่วโมง
พักให้เย็นสี่ชั่วโมง
ครับ
แล้วก็อบใหม่อีก4
อีกสี่
สี่
ชั่วโมงนั่นคือ
ชั่วโมง
ชั่วโมง
2รอบก็คือ
ชิ้นเล็ก
เฉพาะชิ้นเล็ก
ใช่ค่ะ
12 ชั่วโมงแล้วนะครู
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นชิ้นใหญ่
ก็อบต่อไปรอบที่สาม
เออ
สามรอบโอ้โหก็เป็นใช้ทั้งหมดรวมพักแล้ว
ประมาณ ประมาณ16 ถึง 20 ชั่วโมง
16 ถึง 20ชั่วโมงอ๋อเพราะว่าพอ
ใช่ค่ะ อบสี่พักสี่
อบ พักสี่
พัก
ใช่
แล้วอบอีก
อบใหม่
สี่
สี่แล้วก็พัก
พักสี่
พักอีกสี่
อีก
ใช่
แล้วก็ต้องมาอบนั่นคือรอบที่
ถูก
ใช่
สาม
ต้องถูกต้องแต่ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับอุณหภูมิด้วยอย่างเช่นถ้าหน้าฝนมีความชื้น
ใช่ถูก อืม
ความชื้นในอากาศ
อาจใช
ก็มีผล
ก็มีผล
่ค่ะอาจจะสามรอบยังไม่กรอบ อาจจะต้องเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ไม่ง่ายเลยอะกว่าจะมาเป็น
ค่ะกว่าจะได้แต่ละชิ้น
นี่ ถึงบอกว่า1ชิ้น35บาท
ค่ะ
ไม่มีคำว่าแพงจริงๆอ่ะแล้วพูดถึงอันนี้เสร็จออกมาอบออกมาจะได้หน้าตาแบบนี้
ค่ะ จ้ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือจะ
กรอบใช่ข้างนอกจะ
กรอบๆผิวเขาจะเป็น สีเขาจะแบบว่าเหมือนแบบเหมือนเซรามิก
อ่า
ผิวเขาจะเหมือนแบบดอกไม้เซรามิกอะครับนี่แล้วก็จะมีความแข็งข้างนอก
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ข้างในก็ยังมี texture ความนุ่ม
ความนุ่มใช่ค่ะ
แต่การเพิ่มมูลค่าก็ยังไม่ได้หยุดแค่นี้เพราะว่า
อืม ใช่ค่ะ
เราจะต้องมาปัดทองกันอีก
แต่งทองใช่เพิ่มความหรูหรามากขึ้นค่ะ
งั้นเดี๋ยวปัดทองต่อเลยได้ไหมครับ
ก็เป็นขั้นตอนต่อไปที่คุณต้นจะต้อง
ได้ค่ะ
ทำลงศิลปะอีกแล้วครับ
มาครับเข้าสู่ขั้นตอนการปัดทอง
ค่ะ
ปัดทองเพิ่มความหรูหราให้กับขนมของเรา
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
อันเราจะเริ่มจากยังไงครับ
ค่ะเราจะใช้ผงทองนะคะเป็นผงทองเบเกอรี่ที่ทานได้นะคะแล้วเราก็จะใช้แอลกอฮอล์ค่ะเป็นแอลกอฮอล์แบบ
อืม
food grade ทานได้เหมือนกันนะคะ ค่อยๆเติมลงไปนิดหน่อย
อืม
เราก็จะคนให้เข้ากันถ้าสมมติว่าเราจุ่มทองใช่ไหมคะแล้วเราไปทาเราต้อง ใช้พู่กัน
กด
บีบเหมือนบีบน้ำออกใช
บีบไล่ออกก่อนเนี้ยเหรอครับอ๋อ
่ใช่ไม่งั้นเราเวลาเราไปทาตัวขนมมันก็จะไหล
มันก็จะไหลแบบอย่างนี้เลย
ใช่ ไหลแบบนี้เลยถูกต้องเพราะฉะนั้นเราแค่ให้ตัวแอลกอฮอล์ทองนะคะใช่นิดเดียวค่ะ
อ๋อ เสด็จนิดนึง อ่า
เราก็แต้มทอง ครูจะแต้มแค่ใช่แต่ครูจะแต้มแค่ปลายๆนิดเดียวถ้ามากไปบางคนก็จะดูแบบว่าไม่น่าทาน
อยากแต้มตรงไหนแต้มเลย ดูไม่กล้ากิน
ใช่ค่ะก็จะ
ต้นเอาดอกบัวเลยแล้วกันครับเราทาแกนด้านในก็จะเป็นเกสร
ทาด้านใน ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ต้องบีบเหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่ควรจะต้อง
แล้วก็
ใช่ค่ะค่อยๆแต้มใช่ค่ะค่ะ
ครูครับเราเห็นที่ครูบอกต้นว่าเดี๋ยวจะมีไปโชว์ความงดงามโชว์ความภูมิใจของขนมไทยยังไงครับ
อืม อืม ค่ะ
สำหรับตรงนี้นะครับเราก็จะมี นำซอฟต์พาวเวอร์เพราะว่าขนมไทยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์นะครับเราจะนำขนมไทยต่างๆ ตรงนี้ที่ทุกท่านเห็นก็คือเป็นอาลัวของเรานะครับไปแสดงเป็นนิทรรศการนะครับที่ญี่ปุ่นในงานไทยเอ็กซ์โปโตเกียวนะครับ
อืม
2024 นะครับในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ
อืม
ก็คือยกงามศิลป์ขนมไทยไปเลยเหรอครับ
ใช่ครับไปประกาศความเป็นไทยๆนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ให้กับชาวญี่ปุ่นนะฮะได้เรียนรู้นะครับแล้วก็สามารถในงานในวันนั้นเราจะมีเวิร์กช็อป
อืม กิจกรรมเวิร์กช็อปค่ะใช
แบบนี้ด้วยนะครับให้คนญี่
อืม
่
ปุ่นนะที่สนใจเข้ามาลองทำดูครับ
อืม
เสร็จเรียบร้อยครับ นี
ค่ะสวยงาม
่ อาลัวดอกบัวที่มีดอกเดียวในโลก
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าเพ้นเองแต่ไม่ได้ปั้นเองครับวันนี้ครูปั้นให้
สวย สวยไม่เหมือนใคร
<laughs> นี่แหละครับคือการเพิ่มมูลค่าให้กับความเป็นไทย
ใช่ค่ะ
ครับ
ขนมไทยเป็นอะไรที่อยู่คู่กับคนไทยมานานมากๆรวมถึงวันนี้เนี่ยมีคุณครูที่เก่งมากๆเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในการร่วมผลักดันในการร่วมอนุรักษ์แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นการไม่ได้อนุรักษ์อย่างเดียวแต่เป็นการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นที่จะไปสู่สายตาชาวโลก
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาเป็นว่าใครก็ตามครับที่อยากที่จะมาเรียนหรือว่าสนใจในการทำขนมไทยไม่ได้จำเป็นแค่อาลัวอย่างเดียวนะก็สามารถติดต่อมาได้ที่งามศิลป์ขนมไทยติดต่อได้ที่ไหนครับครูขออีกหนึ่งรอบครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook หรือ IG Line นะคะที่งามศิลป์ขนมไทยหรือเบอร์ 0648246959 ค่ะ
อยากจะฝากให้กับผู้ที่สนใจในการมาเวิร์กช็อปนะครับผมต้องบอกว่าตรงนี้สามารถนำเป็นรายได้ของเราได้และสามารถบางท่านนะครับสามารถนำไปต่อยอดเป็นธุรกิจของตัวเองได้เพียงแต่เรานำขนมไทยที่เรามีอยู่แล้วใส่ไอเดียเข้าไปนะครับก็สามารถเป็นผลงานที่สามารถเพิ่มคุณค่าเพิ่มราคาให้กับขนมของไทยของเราได้ด้วยครับ
อืม อืม
นี่แหละครับนี่คือความงดงามของซอฟต์พาวเวอร์ของไทยวันนี้ต้นต้องขอขอบคุณนะครับพี่จ๊ะแล้วก็พี่เคียงมากๆเลย
อืม อืม ค่ะ
ยินดีครับ
ที่มาสอนวิธีการทำให้ต้นได้รู้จักขนมไทยแล้วก็รักขนมไทยมากขึ้นสนุกแล้วก็มีความสุขมากๆเลยเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
EP หน้าทางทำกินจะพาไปสนุกสนานที่ไหนต่ออย่าลืมติดตามนะครับวันนี้ขอบคุณพี่จ๊ะแล้วก็พี่เคียงมากๆเลยคร
ค่
ขอบคุณครั
บ
บ
ะ